สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ปัดน้องไปทางนี้ก่อน อยากเห็นชุดยังใส่ผ้าเช็ดตัวอยู่เลยค่ะ ใช่ฉันก็กลัวเขาไปดูดเงินในบัญชีฉันถึงฉันจะไม่ได้เอาเงินใส่ไว้ในบัญชีก็ตามนึกออกปะฉันก็ยังกลัวอยู่ดี ฉันเอาเงินใส่ไว้ในบัญชีที่แบบใช้ยากๆเพื่ออะไรเพื่อป้องกันตัวเองค่ะ พี่พีท ฮะ
เด็กน้อย
พี่พีทอยู่ไหนอ่ะ หนูต้องไปแวะซื้อของอ่ะ
ดูบ้างค่ะ คืออะไร
ซื้อของไปสวัสดีปีใหม่ไง
ต้องถึงกี่โมง
ห้าโมงแต่ต้องก็รีบอยู่เนี่ย พี่พีทแวะผ่านห้างไหมล่ะ
ไม่
เราเลือกไปวันที่แบบคนเยอะด้วยนะวันเนี้ยพี่พีทอะ
วันคริสต์มาส
ขอให้เดินได้เถอะ
อะ
ขอให้เดินได้แล้วกัน เพราะทุกคนก็จะแบบกูกันไปนึกออกปะ พี่เก่งฝากดึงทิชชู่หนึ่งแผ่นให้หน่อยค่ะ นั่นไงในไข่ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บให้ใช้กัน
แซนตี้บุ๋ม วันนี้วันเกิดเธอเกิดวันเลิศนะ เธอเกิดคริสต์มาสเธอก็เลิศอยู่นะ ฮะ อวยพรไม่ต้องอวยแล้วมั้งเกิดวันเลิศขนาดเนี้ย
โอเค ไปอินเตอร์ก่อน
น้องพี่พีจะไปทันหนูเหรอ
ก็
เอาให้ทันนะ
ไป ทานเดี๋ยวหนูโทรหาเขานะบายบาย
เออ หมายถึงยังไงอ่ะห้าโมงเอาให้ทันนะ เอาดีๆ ฮะ
ทาน
กะเวลาดีๆนะรถมันติดเด้อ
วันนี้รถไม่ติดเลยบุ๋ม
ตอนเย็นแจ้งวัฒนะเอาอะไรมาไม่ติดคะ
เขาหนีไปเที่ยวกันหมดแล้วตอนนี้
อ่ะรอดูเลยเอาให้ทันละกัน นัดผู้ใหญ่เด้อ
ก็ เออ
อืม ติดสุดรถไม่ไม่ติดจริงติดสุดอ่าโอเคตอนนี้ในนี้ก็จะมีแต่ติดจริงกับไม่ติด